สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ้มค่ะ สุอริยาภาอยากให้แนะนำตัวกับสาวๆในเพจหน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับชื่อนพดนัยสังคสูตรนะครับชื่อเล่นต้อมครับ
โดยบุคลิกส่วนตัวของเรียกว่าน้องต้อมแล้วกันเนาะ โดยบุคลิกส่วนตัวของน้องต้อมเป็นคนนิสัยยังไงคะ
ครับผม ก็จะนิ่งๆเงียบๆครับถ้าใช้คำว่าเข้าสังคมยากดีกว่าเข้าสังคมไม่ค่อยเป็นแล้วก็แต่ถ้าเกิดสนิทกับใครแล้วก็จะแบบพูดเยอะมีการเล่นมุกตลกบ้างนิดหน่อย
คุณอินดี้เหรอ
ครับค่อนข้างอินดี้ครับ
อินดี้หนุ่มวิศวะอินดี้นะคะ สาวๆเอาใจยากนิดนึงงั้นดิฉันเริ่มคำถามที่หนึ่งเลย ตอนนี้มันเป็นเทรนด์มากเลยนะต้อม
ครับผม
มันเป็นเทรนด์ผู้หญิงจีบผู้ชายก่อน
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นผู้ชายรู้สึกยังไงกับเทรนด์
คิดว่าตอนเนี้ยสังคมทุกวันเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้ผิดถ้าผู้หญิงเขาจะเป็นฝ่ายเลือกบ้างถูกไหมครับก็เหมือนกับเราถูกใจเขาเราก็จีบเขาแต่นี้กลับกันเป็นผู้หญิงถูกใจเราเขาก็มาจีบเราก่อนมันไม่เห็นจะผิดผมก็ไม่ได้มีความคิดทางด้านลบอะไรกับเทรนด์นี้เท่าไหร่ครับ
อืม อืม โอเค คุณมาในประเด็นเทคนิคไม่นอกใจแฟนทำอย่างไร ถามตรงประเด็นเลย มีแฟนยัง
ครับ มีครับ
ทำไมคุณถึงกล้าบอกออกสื่อว่าคุณมีแฟนแล้ว
ความซื่อสัตย์เรามีแล้วเราก็ควรบอกว่ามีแล้วใช่ครับ
มันคือความซื่อสัตย์โอเค มันคือการให้เกียรติด้วยไหม
ด้วยครับ
แต่คุณรู้ไหมว่ามันมีผู้หญิงยุคสมัยเนี้ยที่เขาไม่ได้แคร์ว่าคุณจะมีแฟนหรือไม่มีแฟน คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมจะเอาอะ
เคยครับเคยครับ
จัดการยังไง
ถ้าเกิดเราไม่ต้องมีธุระอะไรที่จะต้องมาพบปะกันหรืออะไรเราก็
อืม
มีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงได้เยอะครับตรงนี้เยอะ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ล่ะ เขาประชิดตัวคุณ
อืม
คุณต้องทำงานกับเขาล่ะ
อ่า
คุณหลีกเลี่ยงเขาไม่ได้อะคุณจะมีวิธีการจัดการอย่างไรที่ทำให้คุณไม่นอกใจแฟน
ก็ถ้าเกิดเป็นธุระที่ต้องไปจัดการด้วยกันก็น่าจะพกเพื่อนไปสักคนสองคน
มีไม้กันหมา
ไม้กันหมามีไม้กันหมาไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดมันเหนือบาฝ่าแรงจริง
เอาไม้กันหมา อ่า อืม
ก็ต้องถึงมือแฟนเราเลยครับเพราะว่าผู้หญิงเขาจะจัดการโดยด้วยวิธีผู้หญิงเขาได้ดีที่สุด
มนุษย์ชะนีจะมีเซนส์ถูกไหม
ครับ
มนุษย์ชะนีจะมีวิธีจัดการชะนีด้วยการที่เข้ามาวุ่นวายกับแฟนของเราคำถามนี้น่าสนใจ
นะครับ
ตอนนี้ผู้หญิงสวยเยอะมาก คือเราทุกคนนะคะ มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาตัวเองให้สวยให้ดูดี
ครับ
ไม่มีการแอนตี้ศัลยกรรม ไม่มีการแอนตี้การดูแลตัวเอง เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเองให้ดูดีและสวยขึ้นทุกวัน
ครับผม
มันต้องทำใจยังไงอะถ้ารอบตัวมีแต่ผู้หญิงสวยอะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าต้อมเนี่ยเป็นคนที่ไม่รีบร้อนกับความสัมพันธ์ถ้าเราคุยกับคนนี้ไปแล้วอย่างเงี้ย
เออ
เราจะค่อยๆเรียนรู้เขาไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดวันไหนต้อมตัดสินใจแล้วว่า
อ่ะ อืม
โอเค ผมจะคบกับคุณนะอะไรเงี้ยผมว่ามันตัวต้อมมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วที่
อืม อืม
ตัดสินใจคบคนนี้ไปแล้วอ่ะคนอื่นก็ไม่ค่อยมีผลอะไรครับ
คุณจะใช้คำว่าคุณเป็นคนมั่นคงในรักกับคนที่คุณเลือก
ค่อนข้างครับค่อนข้าง
อย่างนี้ใช่ไหมงั้นถามต่อดีกว่าคุณไม่เคยนอกใจแฟนคุณเลยเหรอ
ครับผม เคยครับตอนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
เออ
คนนี้ดีหรือคนนี้ดีวะอะไรอย่างนี้ใช่ซึ่งต้อมอ่ะคุยกับคนนี้อยู่ก่อน
เออ อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วแฟนคนปัจจุบันต้อมอะมาทีหลัง
อ่า
คนแรกอ่ะคือแบบเราเห็นแล้วว่าแบบไลฟ์สไตล์เขาแบบกินเที่ยวเล่นใช้เงินไปวันๆกับอีกคนนึงที่เข้ามาทีหลังอายุเขาน้อยกว่าก็จริงแต่แบบ
อ่า อ่า อืม อืม
ความคิดทัศนคติในการใช้ชีวิตเขามีการวางแผนชีวิต
อืม
วางแผนการเงินความคิดเขาดี
อืม อืม
เขาพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับเราทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็นเลือกยากเลยครับ
อืม อืม แปลว่าการตัดสินใจเลือกผู้หญิงของคุณคือฟังดีๆนะคะสาวๆผู้ชายเนี่ยไม่มีคำไหนที่เขาใช้คำว่าเลือกผู้หญิงงี่เง่าเอาแต่ใจเลยนะคะเขาจะเลือกผู้หญิงที่รู้จักคิดผู้หญิงที่วางแผนการเงินเป็นผู้หญิงที่เข้าใจเขาผู้หญิงที่พร้อมจะ support เขาผู้หญิงที่เขามองเห็นว่าถ้าเดินไปด้วยกันในอนาคตแล้วมันจะดีด้วยกันทั้งคู่ไม่ใช่ผู้หญิงที่รอให้เขาเลี้ยงอะเพราะตอนนี้มันจะมีเทรนด์ที่เปย์หนูสี่เรามี32เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไปคำถามต่อพอในจุดที่คุณจะต้องเลือกอะอีกคนนึงเขารู้ไหมว่าคุณคุยคู่สองคน
ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อ่ะแสดงว่าอ่ะไม่ผิดเพราะตอนนั้นคุณยังไม่ได้ชัดเจนที่จะคบใครเป็นตัวเป็นตน
ครับผม
แต่พอคุณตัดสินใจมาคบคนนี้แล้วคุณเล่าให้เขาฟังไหมว่าเขามีคู่เทียบ
ไม่เล่าครับ
ไม่เล่า
ครับ
อะไรคือเหตุผลที่คุณตัดสินใจไม่เล่า
เขาจะมองว่าเขาเป็นตัวเลือกหรือเปล่าแต่
อืม
ถ้าถามจริงๆเราก็ไม่ได้แบบคุยกับเขาเผื่อเลือกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม อืม
เราคุยกับเขาเพราะถูกใจตรงความคิดของเขา
อืม
ทัศนคติของเขาอะไรหลายๆอย่างของเขาครับ
อืม อืมโอเคงั้นย้อนกลับมาถามได้ไหมตอนที่คุณนอกใจแฟนมันให้บทเรียนอะไรกับคุณ
ได้บทเรียนที่ว่า ความไว้ใจที่เขาให้ทีเนี้ย
นี่แหละคำที่อยากได้ยิน
ความไว้ใจที่เขาให้มันจะหายไป
อ่า
แล้วจากการที่เราเคยใช้ชีวิตแบบง่ายๆไม่โดนตามจี้ตามอะไรเท่าไหร่
ถูกจิก
ใช่
แม่เอ๋ยจิก
แต่เราก็ต้องยอมรับส่วนที่เรากระทำไปตรงนี้เพราะว่าเราเป็นคนทำเขาเอง
อ่า โอเค เมื่อคุณได้รับบทเรียนโดยการที่ความไว้ใจลดลง แล้วคุณยังอยากรักษาเขาไว้ คุณมีเทคนิคในการเรียกคืนความไว้ใจจากแฟนอย่างไรบ้าง
รายงาน
รายงานตัวตลอดเวลาข้อที่สอง
อ่า รายงาน ก็ว่างก็โทรหาอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าโทรหาบ่อยๆข้อที่สาม
ก็คงพาไปผ่อนคลายพาไปเที่ยวพักผ่อนให้เวลามากขึ้นอ่า
<laughs> ให้เวลามากขึ้ ให้เวลามากขึ้นเรียกคะแนนใหม่อ่ะเรียกคะแนนใหม่
ให้เวลามากขึ้น ใช่จีบใหม่จีบใหม่
จีบใหม่จีบใหม่อ่ะจีบเขาใหม่ถ้าสมมุติเทคนิคของน้องต้อมนะคะหรือคุณต้อมนำไปใช้ได้เมื่อคุณนอกใจไปแล้วคุณได้บทเรียนเพราะถ้าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วคุณอยากให้เขากลับมาไว้ใจคุณใหม่คือข้อที่หนึ่งคุณจะต้องกล้ายอมรับความจริงก่อนข้อที่สองคือคุณจะต้องให้โอกาสเขาในการตรวจสอบคุณให้ได้นะคะแล้วข้อที่สามคือคุณจะต้องทำให้เขารู้สึกไว้วางใจโดยการคุณต้องเป็น reporter รายงานเขาในระยะละเอียดละอ่อนรอบคอบและหลากหลายมากมายใช้คำนี้ดีกว่ามาถึงคำถามต่อมาผู้หญิงแบบไหนเป็นสเปคคุณ
จริงๆต้องไม่มีสเปคตายตัวครับมันประมาณว่าแบบถ้าเจอคนนี้เฮ้ยเชื่อใช่เหรออะไรอย่างนี้ประมาณนี้
อ่ะ อันตรายนะเว้ย
แต่นะมันก็เป็นเชิงประมาณว่า first impression อะไรประมาณนั้นแต่
อ่าแปลว่าคุณแพ้ผู้หญิงที่ทำให้คุณประทับใจตั้งแต่แรกพบจะได้คะแนนจากคุณสูง
ครับ
ใช่หรือไม่
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงหน้าคมๆหน่อย
อ่ะต่อ อ่ะชอบผู้หญิงหน้าคมๆหน่อยอ่ะยังไงต่อคะ
ครับ ก็ประมาณเนี้ยครับตัวสูงเพราะว่าต้อมเองเป็นคนที่ตัวเล็ก
อ่ะตัวสูง ชอบผู้หญิงอ่ะคมๆหน่อยสูงๆหน่อยอ่ะเพื่อคาดหวังว่าลูกออกมาจะได้พันธุกรรมแม่อ่ะยังไงอีกคะ
ครับ อ่า ก็ประมาณเนี้ยครับหลักๆก็
อ่ะ คุณได้ตามสเปคไหมคุณตอบดีๆนะ
ก็ค่อนข้างได้ครับค่อนข้างตามสเปคครับ <laughs> สูงใหญ่เลยครับ
คุณได้ตามสเปคโอเคคำถามต่อมาระหว่างจีบผู้หญิงกับผู้หญิงมาจีบคุณอะไรตื่นเต้น
<laughs> ผู้หญิงจีบมันจะออกน่ากลัวนะ
จริงเหรอ
จริงถ้าเกิดแบบเขาอยากได้เราจริง
จริงเหรอ มากๆมัน่จะดูน่ากลัวมันจะดูลุกไปใช่ไหมเพราะท้ายสุด
มากๆอย่างเงี้ยใช มันจะดูน่ากลัว ใช่
feeling ของคุณคือคุณก็อยากเป็นคน treat ผู้หญิงถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นผู้ชายนิสัยดีเรื่องอะไร
น่าจะขยันทำงานครับ
และนิสัยเสียล่ะ
ไม่ค่อยพูดครับ
โอเค แล้วคุณจะแก้มันยังไง
ก็คงเปิดเปิดปากพูดได้มากขึ้น
คุณรู้ไหมว่าเวลาที่คุณไม่พูดมันเคยสร้างปัญหาอะไรให้คุณบ้าง
รู้ครับรู้ครับ
จัดการยังไงคุณต้องแนะนำชาวบ้านเขาผู้ชายที่ไม่ค่อยพูดผู้ชายโดยส่วนมากจะเลือกหลีกหนีปัญหากับคนรักโดยการเงียบทั้งที่รู้ว่าบางทีเรื่องนี้ผมไม่ผิดนะมันไฟได้นะมันคุยกันได้นะแต่เขารู้นิสัยแฟนตัวเองว่าถ้าเขาพูดแล้วมันจะยาวไปอีก800เมตรยังไงเขาเลยเลือกที่จะไม่พูดแล้วการที่ไม่พูดอะค่ะมันไม่ใช่ปัญหาหยุดมันคือการถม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 เพื่อรอระเบิด
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณแก้ไขมันยังไง
เรียกคุยตรงๆเลยครับว่าแบบ
โอเค
พี่ขอคุยเรื่องนี้ด้วยหน่อยอะไรเงี้ย
โอเค ถึงจุดที่เรียกมาคุยกันแล้วอะคุยกันแล้วยังไงต่อ
คุยกันด้วยเหตุผลครับส่วนใหญ่คู่ผมจะคุยกันด้วยเหตุผลก็ปรับความเข้าใจณตรงนั้นเลย
อืม อืม อืมเรื่องน่าเบื่ออะไรของแฟนคุณที่จะเป็นเหตุให้คุณนอกใจแฟนฟังค่ะฟังนะคะคุณแฟนฟังนะคะเรื่องน่าเบื่ออะไรของแฟนคุณที่จะทำให้คุณตัดสินใจนอกใจ
น่าจะเป็นความเข้าใจครับ
ความเข้าใจหรือความไม่เข้าใจ
ความไม่เข้าใจ
ความไม่เข้าใจ
ใช่
เรื่องอะไรที่คุณคิดว่าแฟนควรเข้าใจคุณ
งานครับ
คุณต้อมช่วยบอกเทคนิค7ข้อที่จะทำให้ไม่ทะเลาะกับแฟนเลยในสไตล์คุณได้ไหมคะ ข้อที่1
ซื่อสัตย์ครับ
ข้อที่2ค่ะ
ก็ถ้าทะเลาะกันก็ปรับความเข้าใจเลยอย่าข้ามวัน
โอเค อย่าข้ามวันอ่ะอย่าทะเลาะกันข้ามวันข้อที่3
อย่าข้ามวัน <laughs> ก็แบ่งเวลาให้บ้างครับแบ่งเวลาให้บ้าง
ข้อที่ 3 แบ่งเวลาให้บ้างข้อที่4ค่ะ
ใส่ใจ
ใส่ใจค่ะข้อที่5ค่ะ
อาจจะมีแบบเซอร์ไพรส์ในวันพิเศษบ้าง
อ่ะ คุณเป็นคนน่ารักข้อที่6ค่ะ
ข้อที่หกก็คงแบบให้ความสบายใจเขา
อืมข้อที่7ค่ะ
คอย support เขาครับ
ดีที่สุดผู้หญิงทุกคนต้องการผู้ชายแบบนี้ละค่ะและข้อสุดท้ายที่จะถามต้อมวันนี้การคุยกับต้อมดีมากๆเลยเป็นประโยชน์มากๆเลย อะไรที่จะช่วยทำให้แฟนสบายใจว่าเราจะไม่นอกใจเขา
ก็คงเป็นการ
มองกล้องค่ะ
ยืนยันสถานที่ครับสมมุติว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็บอกเขาว่าอยู่ตรงนี้นะแล้วเขาก็สามารถรู้ได้จริงๆว่าแบบเออเราอยู่ตรงนี้เรากินอยู่ตรงนี้อะไรยังไงสมมติเรามาทำงานตรงนี้อยู่กับใครอะไรยังไงสถานการณ์อะไรประมาณไหนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ โอเค คำถามสุดท้ายฝากถึงสาวๆทุกคนค่ะสาวๆที่อยากมีความรักที่ดีสาวๆควรทำตัวน่ารักอย่างไรคะ
ทำตัวเองให้คู่ควรกับความดีที่เขาควรที่จะมอบให้เราครับ
ดีมากๆ ดีจนไม่รู้จะขอบคุณน้องต้อมยังไง เป็นคำตอบที่ดีมากๆ เป็นคำตอบที่บอกให้รู้ว่าถ้าคุณจะเลือกผู้ชายสักหนึ่งคนคุณต้องเลือกผู้ชายที่มีความคิด ถ้าแค่คิดไม่เป็นก็ทำอะไรต่อไม่เป็นละค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับสาวๆทุกคน อยากให้ subscribe อยากให้แชร์ อยากให้ไลค์ อยากให้คอมเมนต์ อยากให้แท็กแฟนตัวเองเข้ามาดูสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องต้อมมาก สวัสดีค่ะ
นะครับครับ